ครับผมกสิมา กินปลานะครับคุณผู้ชมนี่ครับบรรยากาศ การล่องปลานะครับ พี่น้องครับโอ้โห พี่น้องครับ
อืม
เดี๋ยวผมสิลองล่องซีมเบิงนะครับ พี่น้องครับอ่ะ ผมสิลองล่องแกะมันคือสีไข่นี่แหละพี่น้อง เป็นยังไง โอ้ พี่น้องครับ
อืม
เบิ้งไข่ใกล้ๆเลยพี่น้องเบิ้งไข่เหลืองๆเลยนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับ เอาละพี่น้องผมสิลองล่องซีมมังกรเป็นยังไง รสชาติเยี่ยมเลยครับพี่น้องครับกินข้าวปลาเอาผมขออนุญาตกินไข่ก่อนเด้อในบ้านเนี่ย พี่น้องครับเดี๋ยวยืนของมันปวดขา เอานี่แหละครับพี่น้องเบิ้งไข่มันได้พี่น้องใกล้ๆ โอ้โหสุดยอดมาก ผมสิกินไข่มันเลยนะครับบาทเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหนี่ครับพี่น้องครับ
ไข่ใหญ่
พี่น้องเพิ่ง เบิ้งบรรยากาศครับ บรรยากาศของการล่งปลากินข้าวปลานะครับพี่น้องวันนี้ พี่น้อง โอ้แซ่บครับอีหลีครับพี่น้องครับ ครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องอยู่ในห่มยางนะครับลมพัด เย็นสวยๆเลยครับพี่น้องแล้วก็นี่ครับเบิ้งปิ้งปลาครับ เบิ้งที่ละครับพี่น้อง การกินข้าวปลานี่มันก็สิแซ่บกว่ากินข้าวอยู่ในบ้านเด้อครับพี่น้องบอกไว้ก่อนเด้อ อ่ะ สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ นี่แหละของมากผมเลยครับ เบิ้งครับพี่น้องครับปิ้งปลา พูดเพิ่นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเดินกินข้าวกินน้ำแล้วมันว่า
พี่มา
แซ่บแซ่บครับเอามาเด้อครับเด้อนี่ คุณผู้ชมเบิ้ง
อ๋อสุดยอดสุดยอดครับนี่ครับ
เอาลองเบิ้งลองเบิ้งลองเบิ้ง
ๆตัวนี้ ทีมงานผู้ใหญ่บ้าน
สุดยอดครับพี่น้องครับ แบบนี้เลย
สุดยอดสุดยอดครับนี่ครับ สายป้าของบ้านเราน้องตู้มาเลยครับ
ได้เนอกบรรยากาศ
สุดยอดสุดยอดบรรยากาศได้ครับ
ได้เลยสุดยอด สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ เยี่ยมเลยครับ
ป้ากับเมียตัวยังไงงามๆ
เบี้ยตัวใหญ่งามๆครับเอาขอบคุณครับเอาอยู่ว่าเจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผม
เพิ่นว่าพ่อแหละเพิ่นว่าเอาผมก็สิกินได้พี่น้องมาเนี่ย โอ้ยนี่ติดใจหมองครับ
ประกาศเออเหรอ
ครับครับครับ กี่มันก็มีพี่น้อง มีบ้าง เอาละครับพี่น้องครับ หลังจากได้กินปลาแล้วโอ้ยขอบคุณผู้หนาผู้ปัญหาปลาขอบคุณครับเด้อพุ่นปัญหาปลามาปิ้งกินน้ำกันนะครับพี่น้องครับเอาล่ะคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ